จะขึ้น
ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่หวานเลยมันหวานอยู่ แต่ว่ามันก็มีรสเอ่อกระเจี๊ยบตัด ก็จะออกอมเปรี้ยวนะฮะ
มันระวัง
อ่ะเดี๋ยวดูแม่ผู้ใหญ่เพื่อนเอาอะไรมานะครับ FC มาดู
กระเจี๊ยบดอกกระเจี๊ยบหมากกระเจี๊ยบ
เอาถามแม่ถามแม่ผู้ใหญ่หน่อย
แม่แม่ผู้ใหญ่
ไอ้ดอกกระเจี๊ยบหรือหมากกระเจี๊ยบ
เบิ้งค่ะเบิ้งก็เอานั่นไหน
เอามาฟังมาฟัง
มามันได้แต่เก่าซื้อ
มากมา
หมากมันครับไม่ใช่หมากกระเจี๊ยบ
มากมันครับยายสมรไปไม่เป็น
ไม่มีเพื่อนแล้วตอนนี้
ยายสมรไม่มี
เจี๊ยบค่ะ
หมากกระเจี๊ยบ
ของมันค่ะเขามาตากมันก็เลยแห้ง
อืมไม่ใช่ดอกเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
ครับ
ดอกดอกกระเจี๊ยบเป็นสีอะไรแม่ผู้ใหญ่
เราก็เจี๊ยบเหรอคะลุง
สีอะไร
มันจะเป็นมันมันแดงอยู่มาขาวๆอยู่บอกคะลุง
ขาวก็เหลืองครับ
ขาวนะแม่ผู้ใหญ่เห็นมันขาว
อืม
แต่ถ้าเป็นแดงอันนี้เป็นผลแล้วค่ะ เป็นหมากแล้วแล้วเวลาเราตากแห้งมันก็จะเหี่ยวเข้าประมาณนี้
ชัดเจนครับผมฟันธงจากแม่ผู้ใหญ่ครับ
แข็งครับเม็ดมันออก
ไม่รู้คนเดียวครับ
บ้านสมอนดอกกระเจี๊ยบที่บ้านเรียกดอกกระเจี๊ยบ
โอ้ยเหรอคะ
เนี่ยเนี่ยคน
ถ้ามันจะขาวกว่านี้มันไม่ได้แดงแบบนี้
ถ้าดอกจะเป็นสีขาวนะฮะ
เอาดอกไม่ได้เอา
ยังสรุปไม่ได้นะฮะ
คำตอบคือ
มากระเจี๊ยบ
อ่ะหมากกระเจี๊ยบนะครับ
ตอบ
ใครว่าเป็นหมากกระเจี๊ยบยกมือ
เอ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับ
สิบต่อหนึ่ง
เออ
สิบต่อหนึ่ง
สิบเอ็ดเสียงครับ
เสร็จนะฮะ
ใครว่าเป็นดอกยกมือ
เออ
เฮ้ยยังไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
นี่
สิบต่อหนึ่ง
กระเจี๊ยบยังไม่รู้
อ่าแต่เวลา
เอาวันนี้วันนี้ป้าดาป้าดาโชคดีป้าดาเขาเรียกหมากกระเจี๊ยบหรือดอกกระเจี๊ยบเอามาต้มอ้าว
นะครับ
ปลาสมอนนางเอก
เข้าไปนะครับ
ดอกอยู่คนเดียว
เป็นหมากนี่ขึ้นมานะแต่ว่าเวลาไปถามซื้อเขาจะถามว่า มีดอกกระเจี๊ยบต้มขายไหม
เออ
ประมาณนั้น
นั่นแหละ
ครับ แต่ความจริง ๆของมันคือเป็นเป็นหมากเป็นลูก แต่ว่า
เขาเรียกน้ำกระเจี๊ยบ
เออขอ
เจี๊ยบ
เขาจะไปซื้อก็มีดอกกระเจี๊ยบขายไหม
อืม
ดอกกระเจี๊ยบต้มนั่นแหละแต่จริง ๆ มันมาจากหมาก
มันไม่ใช่ดอก
ไม่ใช่ดอกดอกมันจะเป็นสีเหลืองไงพอดอกร่วงปุ๊บมันจะมีหัวนี่ขึ้นมาครับ
อ่ะป้าดามาแล้วนะครับ มาดูโกโก้
ไม่ใช่หมากนั่นเหรอ
ลูกลูก
อ่ะป้าดานั่งที่เดิมเลย
ได้
ได้แล้วนะฮะ
ของเราไม่รู้ได้หรือยัง
มาวันแม่ด้วยนะคะ มาไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ วันนี้แหละค่ะ มาวันแม่ด้วย
ครับผมอัพคลิปนี้ลงก่อน
มาหรือยัง
รัดเข็มกัดป้าดาหน่อย
นั่งหลังนั่งหลังนั่งหลัง
ได้ยินแล้วว่ารัดเข็มกัดหน่อย
รัดเข็มกัดรัดเข็มกัด ดีใจจัง
วันนี้วันแม่ก็เลยใส่ชุดขาว
ชุดขาวจะไม่มีกระดุมก็ยังใส่
นะโอ้
เมื่อจะแจกเมื่อจะให้มอบลอตเตอรี่ให้ทุกคนเนาะไล่มาสี่ห้าคลิปแต่ยังไม่มอบสักทีเลย
เรียกดอกหรือหมาก
ผมว่าเขายังไม่ลงตัว
มันเจ้าปีกมันต้องใส่เข็มขัด
นี่เข็มขัด
เราต้องรอกัปตันไปก่อนใช่ไหมมองตากับพี่ให้พี่เราอยู่พี่ตาให้กัปตันไปก่อนนะเราเอาสองคนมา
มันน้อยไปจ้าขอบคุณค่ะ
เนี่ยคิดเมื่อกี้เนี่ยคิดว่าจะโดนด่าเลย
มาวันนี้เหรอประดา
มีแต่คนชม
มาวันนี้
มาวันนี้ค่ะ
เลยโอ้โห
ดีใจสุดๆเลยที่
เตรียมร่มเต็มที่แล้วเนี่ย
ไม่คิดว่าจะมาไวขนาดนี้
ลุงมนเลยลุงมนเลยเป็นเป็น
ว่าบ่ไหวเลยมั้ง
เป็น hero เลยนะครับ
ครึ่งปีมันบ่ไหวแล้ว
ไม่ตอนนั้น
ไม่เรามีคลิปแก้ไง มีคลิปปล่อยคลิปแรกไปก็มีคลิปแก้ตามเลยคำชมเต็มเลย
เห็นเลยบ่
เจ้า
ผมถึงว่าเลยทำไมพี่อ๋อปล่อยทำไมพี่อ๋อปล่อยคลิปคลิปนั้นก่อน เรียบร้อย
ไปหน่อยเนี่ย
นี่ของอ้ายนี่แหละ
เอาก้าวมาเอานั่งนั่งก้าวมา
อันนั้นกรอกหมายเลขบัญชีแล้วก็อ่า
มันทึกให้ผมเลย
ตัวไหนใช่ตัวไหนอืมอ่ะเอาเลย
มันยังไงกันเนี่ยนี่เดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิด
ไม่เราก็เราก็เปิดตรงนี้ก่อนนะ
ตอนนี้เราก็จะไปกรอกอันเลขบัญชีให้อันแป้ดาป้าดานะครับผม
ครับผมนะฮะนี่นะฮะตอนนี้น้องก้าวนะครับ ก็จะกรอก Google AdSense นะฮะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับสมัครเข้าทำงานนะฮะ กับ YouTube นะฮะ หลายคนที่ทำ YouTube ใหม่ ๆ ก็เนี่ยครับอ๋อบางยายนี่เนาะอ่ะเดี๋ยวดูนะครับบรรยากาศนะฮะ
อันนี้อันนี้เรียกดอกเรียกหมาก
หนูมีเพื่อนแล้ว
ฮะมีเพื่อนแล้วเหรอฮะ อ้าว คนใกล้ตัวพี่อ๋อ
หาส่วนร่วมเหรอหาส่วนร่วมจนได้อะนะ
กดตามสี่รอบแล้ว
ลุงนี่
มีเพื่อนแล้วนะ
ร่วมแล้วดีใจใจที่มีส่วนร่วม
จบแล้วครับคุณคุณเสียงน้อยอยู่ครับเขาจะปิดครับ
เรียกอะไร
ลุงหัวเราะ
มาครับ เขาเขายังไม่ได้อธิบายครับต้องอธิบายเข้าใจก่อนนะครับ
ถ้าดอกมันนี่ต้มแล้วจะไม่เปรี้ยวเลยค่ะ
ไม่มีรสชาติ
ทำไมครับมีบ้านสองหลังแล้ว
โอเคกันสบายแล้ว
สงสารยายสมอนโดนแล้วนะ
โดนแล้ว
สิบต่อหนึ่ง
ยัง มาจากไหนไม่คุยกันนะทำไมไม่บอกกันก่อนว่าเธอออกไปต้องบอกมากระเจี๊ยบด้วยเด้อมายังมาดอกกระเจี๊ยบอีกดูหน่อย
ไม่ไม่มีการเตรียมกันไงเอาเขาเอาเขารู้จริงๆนะนี่
ทำให้แก
มีมีหรอกไม่จะมาก็นะ
แสดงว่าพี่อ๋ออยู่เป็นเป็นอยู่เป็นอยู่เป็นอยู่ให้เป็นอยู่ให้เป็น
ตอนนี้น้องก้าวนะครับก็กำลังช่วยประดากรอกนะฮะก็เป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ พวกเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะฮะซึ่งเป็นข้อมูลความลับส่วนตัวแล้วก็จะมีชื่อภาษาอังกฤษนะฮะ
ลุงมนก็รุ่น
แล้วก็
มาขายหวยหน้าบ้านลุง
Swift code นะฮะ SWIFT code สามารถดูจาก
แล้วก็ไม่มาอีกเลย
เอ่อ Google ได้นะครับว่าธนาคารของป้าดานะครับที่จะใช้นะครับ ก็เป็นของออมสินเนาะก็จะดูว่า SWIFT code ของออมสินนะครับ ภาษาอังกฤษมีตัวอะไรบ้างนะครับ เราจะ Copy มาวางลงไปเลยนะครับ เราจะไม่พิมพ์เพราะว่าอาจจะผิดได้นะ
เอ๊ะลุงมนนี่คนแรกหรือเปล่าที่มาขายลอตเตอรี่เนี่ย
มาก่อนสาวหอมอีก
ใช่เนาะที่ว่าคนโคราชมาซื้อแกบอกเหรอที่แต่งตัวแบบสีอันนั้นเนาะขี่รถไอ้เก๋งมามาซื้อคนแรกเนาะที่ซื้อลอตเตอรี่ให้ลุงพลนะเนาะ
ลุงมนขายตั้งแต่ตลาดบูมบูมนั่งเฝ้าตั้งแต่ทางเข้าบ้านลุง
ยังไม่มีตลาดเลยตอนนั้น
อืม
ตั้งแล้วตอนนั้น
ลุงเงินกับแม่ดาใครมา
คุยถึงลุงมนเป็นเจ้าแรกที่มาขายลอตเตอรี่ที่นี่
อืม
ขายปุ๊บเนี่ย FC บอกว่า
ก็ แม่ดากับลุงมนใครมาก่อนมาขายของ
ตอนนั้น
อืม
แม่ดาเนาะ
อ๋อเหรอ
ตั้งแต่ตั้งให้ฟังนี่นั่นมันจะมีโดมแม่โซแล้วพี่กับเพิ่นก็มาแล้ว
อืม
ไอ้นี่
แม่ดานั่งอยู่ตรงนี้เลยหน้าบ้านเลย
อืม
มาก่อนบอกว่าผมมาก่อน
ไม่ดีก็
บอก
อืม
ผมมาแต่ผมมาแต่แต่ว่าท่านได้นั่งคนน่ะ
อ๋อแม่นก่อน
แต่ว่าตั้งแผงตอนนั้นตั้งแผง
แต่มันอยู่หน้าบ้าน
ลุงมนตั้งแต่ญี่ปุ่นเนาะ
หน้าบ้าน
มาสืบมาสืบ
ลุงมนตั้งแต่ญี่ปุ่นเนาะ
ขายอยู่ที่บ้านปุ่นอีกจะถ่ายรูปผู้น้ำเจ้าอยู่นี่
ตอนนั้น
เออมาสืบมาสืบครับ
มาสืบไว้ก่อน แต่ไม่มีวิธีการที่จะลง
ขายอยู่มาขายลอตเตอรี่ก็มาขาย
ฟังฟังชื่อเขา
ลุงมนลุงมนแปดหนึ่งศูนย์มีไหม
การขาดทุนครับถ้าเขาอยู่
แล้วเราเราก็นั่งอยู่ตรงนี้นะย่าหนิงเนาะนั่งหน้าบ้าน
แปดหนึ่งศูนย์มีไหม
เรายังไม่ขายของลุงมนมา
แปดแปดหนึ่งศูนย์
หมดไม่ใช่เหรอ
ตกลงใครมาก่อนลุงมนลุงมนมาก่อนนะคะขายลอตเตอรี่ก่อน
เอ้าอะไรตก
สืบไว้ใช่ไหมคะ
เอาละแว่นตกแล้ว
ด้านนู้นก็กำลังกรอกนะเส้นให้กับ
อันนั้นเห็นแล้วเด้อ
สร้างรายได้ให้กับ
นี่นะฮะก็
อันที่เสียบอันนั้นน่ะเห็นแล้ว
อ๋อเอออยู่ใส่พี่ ผมก็ว่าอยู่มันหล่นใส่ใส่วะ
มันมันไม่ไปหล่นมันอยู่ในตะกร้าแบบสีชมพู
บอก
ทำไมไม่จอดต้นมะกรูดอะเนาะต้นมะกรูดไม่จอดเลยว่ะ
อ๋อเต็มต้นเอ้ยเต็มรถเลยนะพูดถึงมะกรูดนะฮะ
ไม่มีนะครับคุณสาม
ว่าจะ
สามน้ำนะครับสวัสดีครับพี่ลุงลุงครับในช่องเพชรสมรทีวี
แล้วน้ำอะไรอีก
สีดำเลยกระเจี๊ยบ
เจี๊ยบสีดำเหรอเข้มข้นก็สีดำสิ
พี่อ๋อลงมาเป็นสิบคลิปแล้วลุงมนยังไม่แจกลอตเตอรี่ลุงพลสักที
เราซุ่มเราซุ่ม
อ่าลุงมนแล้วแปดแปดเก้าศูนย์มีไหม
มีแปดศูนย์เก้า
มีแปดศูนย์เก้านะครับ
อ่า
แปดศูนย์เก้านะครับ คุณ F H F H นะครับผม
ก็
ชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทร
ของ
เก็บไปเลย
ก้าวของป้าดาจะทันรอบนี้ไหม
ให้เบอร์นะ
ทันรอบนี้ไหมเงิน
ยังครับผม
ไม่ทันเนาะเพราะว่านี่มันจะออกแล้ว
ไม่คือ
มันต้องได้ร้อยเหรียญ
แกยังก็ยังไม่
อ๋อ ยังยังไม่ถึง
น้อยอยู่ค่ะ
เพชรระบอก
เสร็จแล้วค่ะ
จับจับจับอ่าอ๋อ
ใส่ให้ป้าดา
อะโอเคนะฮะเรียบร้อยป้าดาก็ได้รับการกรอกข้อมูลเรียบร้อยนะฮะขอบคุณคลิปนี้นะครับ
ขอบคุณ FC ทุกทุกๆท่านแหละค่ะที่เป็นกำลังใจให้แม่ดาค่ะ
ครับนะฮะอะนี่นะครับ
ตอนนี้